หนูจ๊ะหนูจ๊ะหนูจ๊ะ ทิ้งขยะให้ทิ้งลงถัง จงระวังอย่าทิ้งทั่วไป บ้านเมืองสกปรกน่าละอาย เด็กๆทั้งหลายทิ้งขยะให้ลงถังเอ่ย สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เป็นวันพุธนะคะ วันพุธเด็กๆก็มาพบกับคุณครูฟิล์มนะคะ เอ๊ะเมื่อสักครู่นี้ใครฟังเพลงที่คุณครูฟิล์มร้องไปทันบ้างเอ่ย เด็กๆคิดว่าเพลงที่คุณครูฟิล์มร้องไปเนี่ยเป็นเพลงเกี่ยวกับอะไรคะ ไหนใครรู้บ้างเอ่ย เป็นเพลงเกี่ยวกับการทิ้งขยะใช่ไหมคะ ก่อนที่เราจะเริ่มเรียนกันเนี่ย วันนี้คุณครูฟิล์มก็มีภาพมาให้เด็กๆดูค่ะเด็กๆ เด็กๆคะเด็กๆลองนึกภาพตามนะ ถ้าเด็กๆเนี่ยในมือของเด็กๆเนี่ยมีขยะหรือว่ามีกระดาษอะไร เด็กๆเนี่ยจะทิ้งแบบไหนคะเด็กๆ ทิ้งแบบภาพที่1หรือทิ้งแบบภาพที่2คะเด็กๆ เด็กๆลองนึกดูนะ แล้วลองดูภาพค่ะเด็กๆ แน่นอนเลยเด็กๆก็จะทิ้งแบบภาพที่2ใช่ไหมคะ นั่นก็คือการเก็บขยะทิ้งลงในถังนั่นเอง เพราะว่าถ้าเด็กๆทิ้งเหมือนภาพแรกเนี่ยจะเป็นพฤติกรรมที่ไม่น่ารักเลยนะ เพราะว่าถ้าเราทิ้งลงพื้นเนี่ยก็จะไปลำบากคนอื่นค่ะเด็กๆ เพราะว่าถ้าคนอื่นเขามาเจอเนี่ยเขาก็จะหยิบขยะที่เราทิ้งเนี่ยมาลงถังให้เรานั่นเองค่ะเด็กๆ แล้วถ้าเป็นอีกภาพหนึ่งล่ะคะเด็กๆ เด็กๆเห็นภาพนี้ไหมคะ ผู้ชายคนนี้เขากำลังทำอะไรอยู่เอ่ย กินขนมใช่ไหมคะ แล้วเวลาที่เด็กกินขนมเนี่ย เด็กๆจะนำซองขนมที่เกลือดกาดเต็มพื้นไปหมดเลยค่ะเด็กๆ เด็กๆจะนำซองขนมเนี่ยไปทิ้งในถังไหมคะ หรือว่าจะทิ้งไว้ตรงนี้เลย ก็ต้องทิ้งลงถังขยะใช่ไหมคะ เพราะถ้าเด็กๆเนี่ยไม่นำซองขนมพวกนี้ไปทิ้งลงถังขยะ เศษอาหารหรือเศษขนมนะคะ ที่ยังคงหลงเหลืออยู่ก็จะเป็นตัวเรียกสัตว์ที่มีเชื้อโรคค่ะเด็กๆออกมาเพื่อที่จะรับประทานอาหารต่อจากเรานั่นเองค่ะ ไม่ว่าจะเป็นหนูบ้าน แมลงสาบ แมลงวัน มดค่ะเด็กๆ สัตว์เหล่านี้นะคะก็จะออกมารับประทานอาหารที่เราเหลือไว้นั่นเองค่ะ จนทำให้บางทีพื้นที่ตรงนั้นนะคะ อาจจะมีเชื้อโรคได้นะคะเด็กๆ เพราะฉะนั้นเด็กๆอย่าลืมนะคะ เมื่อเด็กๆรับประทานขนมน้ำหรืออะไรที่ทำให้เกิดเศษขยะ เด็กๆก็นำขยะเหล่านั้นนะคะ ไปทิ้งลงถังให้ถูกที่นะคะ อย่าทิ้งไว้ที่พื้น และถ้าสมมุติว่าเด็กๆเนี่ยไปรับประทานขนมข้างนอก แล้วพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยไม่มีถังขยะเลย เด็กๆก็เก็บขยะเหล่านั้นนะคะ ไว้ที่ตัวเองก่อน ถ้าสมมุติว่าเด็กๆมีกระเป๋าเด็กๆก็นำขยะเหล่านั้นนะคะ ไว้ในกระเป๋าของตัวเองก่อนค่ะ เมื่อเด็กๆเนี่ยเดินทางหรือเดินไปเจอถังขยะเมื่อไหร่นะคะ เด็กๆก็นำขยะเหล่านั้นค่ะ ลงในถังให้เรียบร้อยทิ้งไว้ในถังนะคะ ให้เรียบร้อยเลยค่ะเด็กๆวันนี้เด็กๆก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับการทิ้งขยะให้ถูกที่ใช่ไหมคะ หลังจากที่เด็กๆดูคลิปวิดีโอนี้จบเด็กๆก็อย่าลืมทำแบบฝึกหัดนะคะ วันนี้คุณครูฟิล์มก็มีแบบฝึกหัดทั้งหมด 2 หน้าให้เด็กๆทำค่ะ เล่มแรกเนี่ยจะเป็นเกี่ยวกับการบวกเลขค่ะเด็กๆ ส่วนเล่มที่2เนี่ยเด็กๆดูเล่มที่2ดีๆนะคะ จะเป็นเกี่ยวกับอาเซียนใช่ไหมคะ อาเซียนเนี่ยเขาก็จะรวบรวมทั้งหมด 10 ประเทศด้วยกันเลย แต่ว่าในแบบฝึกหัดของเราในวันนี้ เขาจะให้เด็กๆเนี่ยระบายสีแค่ 5 ประเทศเท่านั้นค่ะเด็กๆ เด็กๆดูชุดประจำชาติดีๆนะ แล้วก็ระบายสี 5 ประเทศนี้ค่ะ นั่นก็คือประเทศแรกก็คือประเทศไทยค่ะ ประเทศที่ 2 ประเทศลาว ประเทศที่ 3 ประเทศเมียนมา ประเทศที่ 4 ประเทศกัมพูชาค่ะ และประเทศสุดท้ายประเทศที่ 5 ประเทศมาเลเซียนั่นเองค่ะ เมื่อเด็กๆระบายสีเสร็จแล้ว หรือว่าบวกเลขเสร็จแล้วเด็กๆอย่าลืม ถ่ายรูปการบ้านส่งเข้ามาในกลุ่มไลน์ด้วยนะคะ คุณครูฟิล์มกับคุณครูอองเนี่ยกำลังรอตรวจการบ้านของเด็กๆอยู่นะคะเด็กๆสำหรับวันนี้คุณครูฟิล์มก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะเด็กๆ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย